สวัสดีครับ FC และแฟนคลับของเพจบ่าวอีสานคนโก้ทุกคนทุกท่านครับ วันนี้นำภาพแมลงแปลกๆนะครับ มาให้ท่านได้ชมกัน ตัวนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าเป็นตัวอะไรนะครับ ถ้าแฟนเพจของบ่าวอีสานคนโก้ทราบก็คอมเมนต์ได้นะครับ ว่าตัวนี้ชื่ออะไรนะครับ ถ้าหาก FC หรือว่าท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมครับ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อติดตามคลิปตอนต่อๆไปที่เราบ่าวอีสานคนโก้จะได้นำเสนอในคลิปใหม่ๆต่อไปครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ